ทักว่าหน้าเหมือนพี่บุ๊กศุภกาญจน์ครับขี่ตามข้างทางก็เขาจะเรียกพี่บุ๊กพี่บุ๊กก็ชอบครับชอบผลงานพี่เขาอยู่อยากแจมสักเพลงครับ
อ๋ออยากแวะอยากเจอพี่บุ๊กนะ
ใช่ ใช่อยากเจออยากเจอแล้วก็ร้องเพลงด้วย
เอาเราขายลูกชิ้นที่ไหนครับ ครับสอบถามหน่อยครับมีคนมาซื้อลูกชิ้นเนี่ยลูกค้ามาซื้อลูกชิ้นเคยถามเลยไหมว่าหน้าเราเหมือนใครเคยมีคนทักไหม
มีครับ
เขาทักว่าไงครับ
ทักว่าหน้าเหมือนพี่บุ๊กศุภกาญจน์ครับ
อ๋อ ก็แล้ว มีถ่ายรูปถ่ายอะไรไหม
มีครับ
มีเหรอ แล้วมีบางคนแบบมาแบบพี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยอะไรมีไหม
มีครับ
มีเหรอเยอะไหมครับ
เยอะครับ
แล้วเรามาขายลูกชิ้นที่นี่นานยังครับ
อยู่นี้ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วครับ
สี่ห้าเดือนแสดงว่าลูกค้าแถวนี้ก็รู้หมดเลย
ใช่
อ๋อแล้วอย่างนี้เรา เราขายลูกชิ้นอยู่เงี้ยเราขายแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ
ขายถึง จากสี่โมงสี่โมงเย็นถึง ถึงห้าทุ่มครับ
ห้าทุ่มเนาะแล้วบางบางวันมีเลทไหมมีเลท
มีครับก็มี
มีเนาะ
ถึงเที่ยงคืนบ้างจอดอยู่นี่พี่ผมจะวิ่งขายด้วย วิ่งเล่ขายด้วย
อ๋อมีเลขขายด้วย
ครับ
ในระหว่างที่เราเลขขายนี่บางทีลูกค้ามาซื้อนี่เห็นหน้าเราสังเกตไหมว่าทักไหม
ครับครับ
ทักเนาะ
ขี่ตามข้างทางก็เขาจะเรียกพี่บุ๊กพี่บุ๊ก
อ๋อเขาเรียกเลยเหรอ
ครับ
อย่างนี้เรามีความปลื้มใจไหมครับที่เราหน้าคล้ายแบบศิลปินนักร้องดังเนี้ย
มีมีอยู่ครับ
แล้วเป็น เอฟ ซี ตัวพี่บุ๊กเลยไหมครับเป็นไหม
ก็ก็ก็ชอบครับชอบผลงานที่เขาอยู่
ชอบผลงานเนาะ
เยอะอยู่ ครับ
ถ้าเกิดว่าพี่บุ๊กเขาดูอยู่นี่อยากฝากอะไรถึงพี่บุ๊กไหม
เออ
ในฐานะ เอฟซี
ก็
คนหนึ่งฮะ
ก็อยากไป
หน้าคล้ายอะไรเงี้ย
อยากแจมสักเพลงครับ
อ๋ออยากไปอยากเจอพี่บุ๊กนะ
ใช่ ใช่อยากเจออยากเจอแล้วก็ร้องเพลงด้วย
เอาเราขายลูกชิ้นที่ไหนครับอ่าขายลูกชิ้นได้บอกหน่อย
ครับผม
ลูกชิ้นเราตั้งอยู่ที่ไหนครับเผื่อพี่บุ๊กอยากมาหา
ตั้งอยู่ พานทองครับผมอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีอยู่ข้างๆหมู่บ้านศรีราชาครับ
ทางหมู่บ้านศรีราชาพันทองเนาะ
ครับผม
อันนี้ซื้ออะไรครับ
ซื้อลูกชิ้นทอดค่ะ
จากที่มาดูนี่มาซื้อเห็นเห็นสังเกตเห็นหน้าพ่อค้าไหม
เห็นค่ะ
เหมือนใครไหมครับ
ก็คล้ายๆหน้าคล้ายๆนักร้อง
นักร้องชื่ออะไรครับ
บุ๊กศุภกร
อ๋อเจ้าของผลงานเพลงอะไรฮะ
เพลงสวยขยี้ใจที่ดังอยู่ตอนนี้ค่ะ
หรอที่แรกมาเห็นตกใจไหม
<laughs> ก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> ใช่
คล้ายใช่ไหมครับ
น่าจะคล้ายๆกัน
อ๋อ อันนี้รู้ไหมหน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนพี่บุ๊กว่าครับ
หรอพี่บุ๊กนี่คือใครครับ
เป็นนักร้องครับ
นักร้องเพลงอะไรฮะ
สวยขยี้ใจครับผม
อ๋อที่ดังๆกันนะ
ครับ เริ่มแกเริ่มไว้ผมยาวครับก็เริ่มเหมือน แล้วก็มีคนทักครับ
อ๋อมีคนทักเยอะไหม
ครับ เวลาไปขายลูกชิ้นคนก็จะชอบเรียกพี่บุ๊กพี่บุ๊กอย่างเงี้ย
เอาล่ะ
ครับ
อ๋อก็คือถ้าไปนี่เห็นรู้เลย
ครับผม
อ๋ออันนี้เราภูมิใจไหมที่มีพี่ชายหน้าเหมือนแบบนักร้องดังอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ใจเนาะ
ครับ
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งเพราะพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ